หนูสังยุพาหนูสัง สิริลักษณ์ สิริลักษณ์ นพรัตน์จิตสิริ
<laughs> เนี่ยคือลองเพลงเหรอ ก็คือเต้นอยู่ อ๋อเวลาเรามาจุดไหนก็เต้นอยู่ ใช่ใช่เห็นเลย อ๋อก็แย่งมานี่เดี๋ยวจะได้สักร่องรอยกันนะ ผมไม่รู้วะ
หลังจากมีกระแสว่าที่มีการ ติดโควิดในหมู่บ้านนะครับ ชาวบ้านที่ติดโควิดกับเด็กที่ติดโควิดนะครับ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับตอนนี้ผู้ที่ติดเชื้อทางโรงพยาบาลเขาก็รับตัวไปรักษาอยู่ที่โรงพยาบาล
โรงพยาบาลไหนครับ
โรงพยาบาลหาดใหญ่
ครับ
ครับและก็โรงพยาบาลสะเดา
ครับ
ครับแล้วผู้ที่ไม่ติดเชื้อก็ ไปเป็นไปตามมาตรการคือให้กักตัวอยู่ที่บ้าน
ครับ
ไม่ให้ผู้ที่อยู่ใน กลุ่มเสี่ยงไปคลุกคลีกับผู้อื่น
ครับ
เพราะเป็นมาตรการที่ต้องป้องกันไม่ให้โรคระบาดลุกลามไปถึงผู้อื่น
ครับที่ว่าเรามาชาวบ้านมาตรวจวันนี้ครับมาตรวจประมาณกี่คนนะครับ
วันนี้ก็ตกประมาณตามโควต้าเขาก็ให้มา150คน
ครับ
ครับ
มาตรวจมีการตรวจกี่วันมาแล้วครับ
ตรวจมาแล้ว2 วันเมื่อวานวันแรกเมื่อวานมีโควต้า120คน
มีตรวจกี่กลุ่มบ้างครับตอนนี้
คือทุกกลุ่มกลุ่มเสี่ยงทุกกลุ่ม
ครับ
เพราะว่าในบ้านตีนาของเรานี่มันมีผู้เป็นบวกมีผู้ที่ติดเชื้อแล้วประมาณ เกือบ20แล้ว
เกือบ
ก็เลยว่าชาวบ้านทั้งหมู่บ้านเขาก็เลยตื่นตัวเขาก็อยากจะมารู้ผลว่าเขาจะ เป็นบวกไหม คือการป้องกันของเขาอะพอจะลุกลามไปอย่างอื่น
สำหรับบ้านใกล้เรือนเคียงที่ติดโควิดนะครับเขามีการกักตัวหรือว่ายังไงบ้างครับตอนนี้
บ้านใกล้เรือนเคียงตอนนี้ยังแต่ผมก็มาจากหมู่ที่4บ้านท่าโต้
ครับ
ก็เลยว่าตื่นตัวพวกผมก็มาคลุกคลีอยู่มาแจกแม็กกับท่านผู้กำกับบ้างมาคลุกคลีกับชาวบ้านอยู่บ้างก็เลยว่า เรากลัวจะมีผลกระทบมาถึงตัวเรา
ครับ
และคนรอบข้างนอกนั้นก็หมู่3หมู่4เขาก็มาเพราะคนที่มีเชื้ออยู่ไปคลุกคลีกับเขาอยู่
ครับ
ก็ปรากฏว่า เมื่อวานก็ยังไม่รู้ผลถึงของวันนี้
ตอนนี้ในบริเวณนี้ ในหมู่บ้านตีนานี่ประมาณ20คนใช่ไหม
20 คนครับตอนนี้20 คนชัดเจนแล้ว
แยกเด็กกี่คนผู้ใหญ่กี่คนได้ไหมครับ
แยกเด็กนี่ผมยังไม่ทราบสถิติตรงนั้นว่าเด็กเท่าไหร่ผู้ใหญ่เท่าไหร่ แต่ว่า20เด็ก4เด็ก4 เด็ก4 คน ครับ4 คน4 คน
เรามีการรณรงค์อะไรยังไงบ้างครับตอนนี้
ครับคือตอนนี้ทางอบต.เขามีเกียรติก็มีการรณรงค์เพราะว่ามีกระจายเสียงตามสายทุกหมู่บ้าน
ครับ
ก็ให้ผู้นำโดยเฉพาะผู้ใหญ่บ้านและสมาชิกอบต.เขาก็รณรงค์กันอยู่ตามมาตรการของภาครัฐ และวันก่อนก็เป็นโอกาสดีท่านผู้กำกับก็เป็นห่วงเป็นใยกับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ของตำบลเขามีเกียรติโดยเฉพาะบ้านตีนา ท่านก็เลยได้ประสานชุดตชส.ตำรวจมวลชนชุมชนสัมพันธ์และกับท่านผู้กำกับเองก็ลงพื้นที่มาเน้นหนักกันที่หมู่ที่1บ้านตีนาก็ได้นำแมสมาเพื่อแจกให้ชาวบ้านและก็ป้ายรณรงค์ตามนโยบายของรัฐบาลตามมาตรการต่างๆก็มีป้ายเดินถือกันให้ชาวบ้าน ป้องกันตัวตามมาตรการก็ห้าม ไม่ให้รวมกลุ่มให้สวมแมสให้หมั่นล้างมือด้วยเจลและก็ไม่อยู่กันรวมกันในกลุ่มคนจำนวนมากว่าในมาตรการต่างๆแล้วก็ได้เดินถือป้ายให้ประชาสัมพันธ์และก็เดินแจกแมสให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านตีนาทุกครัวเรือนเพื่อเอาไว้ป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด
ครับ ครับ
-19
พี่ผมถามอีกต่ออีกนิดนะกลุ่มเริ่มต้นที่ว่ามีการติดโควิดเข้ามาทางไหนครับ
เข้ามาทางไหนก็นำมาจากหาดใหญ่
อ่า
เป็นคนในพื้นที่เขาไปทำงานในหาดใหญ่
ครับ
เขาก็กลับมาเยี่ยมญาติ
ครับ
เขาก็อยู่กับญาติแต่ปรากฏว่าตอนนั้นเป็นจุดแรกของการแพร่ขยายพันธุ์
ครับ ครับ
ของเชื้อโควิด -19 ก็เลยว่า บางคนเขาก็ไม่รู้ก็ปล่อยปละละเลยคลุกคลีไปคลุกคลีมาจนว่าเนี่ยได้บทสรุปว่าพอไปตรวจเชื้อก็บังเอิญว่าเจอ
ครับ
ก็เลยถือว่าเป็น เป้าหมายของตำบลเขามีเกียรติขึ้นมาทันที
ครับก็คือเด็ก4
ครับของ
คนตอนนี้ผู้ใหญ่ก็ประมาณ16 คน
ครับมาถึงวันนี้เนาะถึงวันนี้ครับมาถึงวันนี้ครับวันนี้
ครับวันนี้นะครับอัปเดตข้อมูลล่าสุดวันนี้ใช่ไหมครับ
ครับวันนี้ครับและเมื่อวานนี้ที่ตรวจผลที่จุดคัดกรองตรงนี้ยังไม่รู้ผลออกมาว่ามีผู้ เป็นบวกหรือผู้เป็นลบกี่คนยังไม่ทราบและก็วันนี้ต่อเนื่องมาเพราะเมื่อวานเป็นวันหยุดราชการด้วย
ครับ ตรวจทั้งหมดตอนนี้ประมาณกี่คนรวม2 วัน
รอบ2 วันก็ประมาณเมื่อวาน120วันนี้105ก็ประมาณ 207ตามโควต้า
อ่า ครับ
อาจจะมีต่อหรือไม่ต่อก็อยู่ที่เจ้าหน้าที่ของกระทรวงสาธารณสุขเขาจะเปิดโอกาสได้ไหมแต่ผมเชื่อว่ายังไม่ครอบคลุมของคนหมู่ที่1บ้านตีนา
ถ้าแบบนี้เรา มีโอกาสปิดหมู่บ้านไหมครับ
อะไรครับ
มีโอกาสปิดหมู่บ้านไหมครับ
มีโอกาสปิดหมู่บ้านไหมตอนนี้ตามนโยบายของท่านกำนันนะของผู้นำท้องถิ่นเขาก็มีแนวทางปิดอยู่แล้วเพราะว่าเขาก็ กันเชือกกันอะไรไว้ในถนนสายหลักนะ
ครับ
เพราะว่าถ้าเป็นการปิดหมู่บ้านจริงๆนะคือมันจะยุ่งยากในเรื่องของอาหารการกิน
ครับ
ชาวบ้านเขาจะไปซื้อสินค้าไปซื้อของนี่ คือมันมาตรการนั้นได้ด้วยผมน่าจะทฤษฎีแต่เวลาปฏิบัติน่าจะยาก
ยากใช่ไหมครับ
แต่ตอนนี้เขาก็ประกาศปิดหมู่บ้านอยู่
ครับ
ครับ